เออ ข้อห้าสองแปดห้าสองเก้านี่มั้ง เออห้าสามสิบแถวๆนี้แหละข้อสั้นๆนี่แหละอาตมาจะออกนะ อาตมาออกนะ <laughs> เอออาตมาออกนะถ้าอาตมาออกออกไปนี่แหละนะ ไม่รู้ว่าท่านจะออกตรงไหนนะ อ่าต่อไปอรรถกถาสัจจวิภางว่า ทางไหนนี่ปฏิเวทญาณปฏิเวทญาณแม้ทั้งหมด เป็นโลกุตระ ไปอีกทางไหนตอน อ่า อะไรเนี่ย ญาณ อ่าญาณอะไรเนี่ยญาณญาณคือการ
ฟังการ
อืม
ไว้
เขาเรียกว่านะญาณ
บอก
ญาณที่เกิดกันนะ ญาณที่เกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งการฟังการทรงจำและการพิจารณา
เป็น
เป็นโลกิยะเป็นกามาวจร เห็นไหม เวลาแปลนะญาณที่เกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งการฟังการทรงจำการพิจารณา เป็นโลกิยะ เป็นกามาวจร นะส่วนอะไรตัวอีกนะส่วนปีชาเป็นเครื่องพิจารณา จัดว่าเป็นญาณแห่งมรรคสัตว์ เห็นไหม อืม เขาเรียกว่าปัจเจเวคขณญาณ เห็นไหม อ่าก็พิจารณาอย่างเดียวนะ อ่าปัจเจเวคขณญาณอยู่ในญาณไหนญาณสิบหกเราก็ว่ากันไปนะ อืม จัดเป็นญาณแห่งอ่าจัดเป็นญาณแห่งมรรคสัตว์บอกกันนะ อืม อ้าวต่อไปอีกทำไงต่อ อันนี้ไม่มีฎีกาไม่มีอรรถกถาก็แปลไปเลยนะแปลไปเลยนะ อิทะตัวนี้เป็นคำว่าอะไรคำว่าเป็นอ่าเป็นเป็นเป็นมงคลนะเป็นอิทะนะอิทะเห็นอิทะเมื่อไหร่ก็เป็นมงคลเนาะ อ่าปกติเห็นอิทะอยู่ข้างหลังเนาะปกติท่านใส่อิทะมาข้างหลังนะ เออปกติท่านใส่อิทะมาแบบเนี้ยอืม อิทะพุตังเป็นอรรถกถาอ่าเป็นเป็นมงคลนะเป็นมงคล แต่ตัวนี้ท่านใส่ก่อนเลย <coughs> เวลาแปลก็แปลกันเลยแปลไปเลยเนี่ย นะในคำว่าอริยสัจจานะทัสสนังแม้นี้ การเห็นสัจจะด้วยอำนาจแห่งการแทงตลอด ย่อมได้ โอ้แปลว่าย่อมได้ดีกว่านะเอาเอาใหม่เอาใหม่ การเห็นสัจจะด้วยอำนาจแห่งการแทงตลอดนะย่อมได้ในมงคลข้อว่าหรือว่าในคำว่า ในมงคลข้อว่าอริยสัจจานะทัสสนังแม้นี้ นะ อ่า ทัศนังใช่ไหม <laughs> ทัศนังอริยสัจจานะทัศนัง แต่ตอนนี้ท่านบอกว่าสัจจะทัศนัง <laughs> ง่ายๆเออการเห็นสัจจะด้วยอำนาจแห่ง การแทงตลอด เวลาแปลแบบว่าหาได้ก็ได้นะเนี่ยหาได้ หรือจำได้เฉยๆก็ได้นะอันนี้มงคลนะใส่มงคลก็ไปดีกว่าเนาะ มงคลมังคลมังมังอะไร ฮะ
Evening.
มังคลเยเนี่ย
ค่ะอาจารย์เล ลอลิง
นะ
ลิงค่ะ ลอลิง มันเยค่ะ อืม ยอยักษ์เปลี่ยนเป็นลอลิง
มังคลเย นี่มังคเลเฉยๆก็ได้ไม่ว่ากันหรอกมงคล <laughs> อ่ามังคลเยก็ได้ เอาอีกย่อมหาได้ เพราะเหตุนั้น ในตถกถาท่านจึงกล่าวไว้ว่าเข้าไปเลยนะ เพราะเหตุนั้นพระตถกถาจารย์จึงกล่าวไว้ในตถกถาว่าอย่างนี้ก็ได้ไม่ว่ากัน ได้เหมือนกัน นะการเห็นมรรค ด้วยอำนาจแห่งการตรัสรู้อริยสัจสี่ชื่อว่าอริยสัจจานะทัสสนัง อืม ชื่อว่าการเห็นอริยสัจแค่นี้ก็ได้อันนี้เป็นสรุปนะเป็นบทสรุปนะประธานอยู่นี่นะประธานอยู่ข้างหลัง ประธานอยู่ข้างหลังนะ การเห็นมรรคด้วยอำนาจแห่งการตรัสรู้ หรือว่าด้วยอำนาจแห่งอภิสมัยญาณ <laughs> ด้วยอำนาจแห่งการตรัสรู้ตรัสรู้อะไรตรัสรู้อริยสัจสี่ชื่อว่าการเห็นอริยสัจ แล้วอีก อันนี้ก็ต้องโยกมานะต้องโยกมานะนะโยกอะไรมาก็ต้องโยกตัวนี้แหละมานะ อ่าการเห็นอริยสัจนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกว่าเป็นมงคล เพราะเป็นเหตุก้าวล่วงทุกข์ในสังสารวัฏ หรือในสงสารเฉยๆก็ได้นะ เป็นเหตุก้าวล่วงทุกข์ในสังสารวัฏ จะไพเราะกว่านะ เป็นเหตุก้าวล่วงทุกข์ในสงสาร <laughs> ก็ได้ไม่ว่ากันได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน ต่อไปข้อที่ห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นอะไรเป็นฎีกาหรือเปล่าอรรถกถาหรือเปล่าไม่มีไม่มีก็แปลไปเลยเข้าไปเลยนะ ก็ จะนะก็นะ ก็คำว่า อภิสมยวเสนะนี้ ท่านกล่าวหมายเอาการบรรลุไม่ใช่การหมายเอาการ ตรัสรู้ด้วยญาณดวงเดียว เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสไว้ว่า นะตรัสไว้ว่านะรุ่นนะนี่นะเห็นภิกขเวนะต้องมีผู้ผู้เจ้าองค์เดียวเท่านั้นนะ เป็นผู้เจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่เห็นภิกขเวไม่มีใครพูดแล้วมีพูดมีคนเดียวที่พูดเป็นภิกขเว คือผู้เจ้าต้องใส่มา เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้ใด อ้าวผู้ใด เห็นทุกข์ ผู้นั้น ก็เห็นทั้งเหตุเกิด เห็นทั้งเหตุเกิดแห่งทุกข์ ทั้งความดับแห่งทุกข์ ทั้งข้อปฏิบัติที่ให้ถึงความดับทุกข์ ในที่นี้แปลเห็นครั้งเดียวนะแปลเห็นครั้งเดียวเห็นปัสสติสองตัวข้างหลังไม่ต้องแปลนะ แปลว่าเห็นครั้งเดียวพอเวลาแปลนะ ผู้ใดผู้นั้นนะ ผู้ใดผู้นั้น ถ้าเป็นบุคคลใดก็ต้องบุคคลนั้น นะถ้าเป็นภิกษุใดก็ต้องภิกษุนั้น อันนี้ใส่คำกลางๆเข้ามา อ่าผู้ใด <laughs> ไม่ต้องออกบุคคล <laughs> ผู้ใดเลยอ่าผู้ใดเลยนะ อันนี้คือวิธีแปลนะแปลปัสสติตัวแรกปัสสติสองตัวสุดท้ายไม่ต้องแปล เห็นไหม อ่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้ใด นะย่อมเห็นทุกข์ ผู้นั้น นะย่อมเห็นทั้งเหตุเกิดแห่งทุกข์ ทั้งความดับแห่งทุกข์ ทั้งข้อปฏิบัติที่ให้ถึงความดับทุกข์คำว่าทั้งออกมาจากปินะ คำว่าทั้งออกมาจากปิ ทีนี้ก็ท่านก็จะสลับกันไปนะจะสลับกันไปนะ ผู้ใด ย่อมเห็นเหตุเกิดแห่งทุกข์ ผู้นั้น ย่อมเห็น ทั้งทุกข์ ทั้งความดับแห่งทุกข์ ทั้งข้อปฏิบัติที่ให้ถึงความดับทุกข์อันนี้ต้องใส่มาเองนะ ใส่มาเองนะใส่มาเองนะใส่มาเองท่านละไว้ที่ในขันเข้าใจต้องใส่มาเองนะ มันไม่เยอะแค่นี้เองสลับกันไปสลับกันมา อันนี้ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเป็นวิธี เป็นวิธีจะให้ เป็นวิธี เอ่ออะไรที่จะให้นักศึกษา ว่าจะสลับกันถูกหรือเปล่า <laughs> สลับกันถูกหรือเปล่านะมันต้อง ไปเรื่อยๆนะสลับกันไปเรื่อยๆนะสลับกันไปเรื่อยๆตะอีก ผู้ใด ย่อมเห็นความดับแห่งทุกข์ ผู้นั้นย่อมเห็น ทั้งทุกข์ ทั้งเหตุเกิดแห่งทุกข์ ทั้งข้อปฏิบัติที่ให้ถึงความดับทุกข์ ส่วนประโยคหลังท่านก็ใส่มาเต็มเห็นไหมประโยคหน้า นะประโยคหน้าสมบูรณ์แล้วก็ประโยคหลังสมบูรณ์ตรงกลางใส่เอง นะแต่จะสลับกันสับสลับถูกหรือเปล่า
อืม
นะสลับถูกหรือเปล่าต้องสลับเองนะต่อไปอีก ผู้ใด ย่อมเห็นนะผู้ใดย่อมเห็นข้อปฏิบัติที่ให้ถึงความดับทุกข์ ผู้นั้น ย่อมเห็นทั้งทุกข์ ทั้งเหตุเกิดแห่งทุกข์ ทั้งความดับแห่งทุกข์ อืมแปลได้ไหมเนื้อความดีนะอ่าเป็นเป็นพุทธพจน์เป็นพุทธพจน์ เวลาแปลแปลมาให้หมดแต่ต้องสลับให้ถูก อ่า ถ้าสลับถูกก็ถือว่าสุดยอดอืมใช้ได้ ได้ไหม หวังว่าคงแปลได้เนาะ อ่าบาลีแห่งคำวามปฏิสูตรในตติยวรรคแห่งสัจจะสังยุต จบ เนี่ยตรงนี้ หวังว่าคงแปลได้ แสดงว่า เห็นอย่างใดอย่างหนึ่งนอกนั้นก็เห็นหมด <laughs> เอาง่ายๆ <laughs> ใครเห็นอย่างเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็เท่ากับว่าเห็นหมดเลยนะเห็นหมดเลยแสดงว่ามาพร้อมกันเนาะ อ่าสงสัยมาพร้อมกัน <laughs> อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสเองนะพระพุทธเจ้าตรัสเองนะ พระพุทธเจ้าตรัสเองนะต่อไปอีกไงต่อ อืมอรรถกถาแห่งอะไรอรรถกถาแห่งขวัมปฏิสูตรนะตรงนี้นะตัดตะตรงนี้นะ ตะตรงโยกขวัมปฏิสูตรมานะ อรรถกถาแห่งขวัมปฏิสูตรนั้นว่าเข้าไป เอาคำว่าเอาคำว่าตรงนี้เป็นอาทิมีอาทิเนี่ยเห็นอาทิเมื่อไหร่ใส่วจนังมาทันที นะเห็นอาทิเมื่อไหร่ใส่วจนังมาทันทีนะ คำว่าโยภิกขเวทุกขังปัสสติทุกขสมุทยัมปิโสปัสสติเป็นต้น อืม อะไรเนี่ย ท่านกล่าวไว้แล้วด้วยเอ่อหรือว่า อ่าท่านท่านใส่คำกลางๆเข้ามาท่านกล่าวไว้แล้วด้วยอำนาจแห่งการแทงตลอดด้วยญาณดวงเดียว อ่า ด้วยการแทงตลอดด้วยญาณดวงเดียวต่อไปอีก อ่า ก็การแทงตลอดด้วยญาณดวงเดียวนะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วในสูตรนี้ ต่อไปอีกฎีกาฎีกาแห่งขวัมปฏิสูตรนั้นว่า อ่าการแทงตลอด นะการแทงตลอดอริยสัจสัจจะสี่นะ <coughs> การแทงตลอดสัจจะทั้งสี่ นะ ในที่เดียวกันด้วยญาณดวงเดียวนั่นเองชื่อว่า เอกปฏิเวโท นะ อืม เห็นไหม ในที่เดียวเลย